สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้จะเป็นรวมเซียนดังเด้อค่ะเด้อ รวมเซียนดังนี่สิมีเซียนคละคละกันเนาะ จะมีทั้งเซียนใหม่และเซียนเก่าจะรวมๆ กัน แล้วผู้ใดเพิ่นให้มาก่อนมาดามก็ลงให้ก่อน อย่างของน้องนับเงินเข้าไปเต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะให้แค่สี่หาง เน้นไปสองหาง แต่เข้าตัวกลับพ่อแม่พี่น้องคะ น้องนับเงิน ของน้องนับเงิน และของแมวน้อยนำโชคยังบ่หลุดเด้อค่ะเด้อ ของแมวน้อยนำโชค ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นนะคะ จับคู่ให้บ่เข้า เพราะว่าของแมวน้อยนำโชคเข้ามาสองงวดติด ผู้ใดเห็น โอ้ ผู้ใดเป็นแฟนคลับรู้กันดีเนาะ งวดก่อนหน้านั้นเข้าตัวกันเนาะ แล้วก็มาเข้าตัวเน้นตัวเจาะ 73 ตรงๆ สองงวดติดๆ แล้วก็ยังบ่หลุด แล้วก็มีหลายเซียนพ่อแม่พี่น้องอยู่นำกัน สิลงให้มื้อนี้ ก็จะมีทั้ง อ.ทรง อ.เสรี ดาดา อ.ปอยเปต อ.ปอยเปต น้องดาดา แล้วก็แม่มารวย แล้วก็ผู้ใดอีก ของหลวงพี่แขก พ่อแม่พี่น้อง อยู่ในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ยาวๆ ไปนำกัน ผู้ใดชอบของน้องนับเงิน จะจัดไปพ่อแม่พี่น้องค่ะ ของน้องนับเงิน สาวสวย สาวไร่ทุเรียน สาวสวยรวยทรัพย์ เพราะว่ามีไร่ทุเรียนนี่รวยแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลูกหนึ่งลูกหนึ่งบ่แม่นธรรมดา ปีนี้ยังบ่ทันได้กินอยู่ มีพี่สาวซื้อให้ อันผู้ว่าบ่ได้กินนะซั่น พี่สาวซื้อให้ มันยังว่าอยู่ อันของเจ้าของว่าสิว่าเงินเจ้าของซื้อยังบ่ทันได้มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแพงเหลือเกิน สมัยแต่กี้เพิ่นว่าเนื้อแพงเนาะ โอ้ สมัยนี้เพิ่นว่าเนื้อแพง ทุเรียนยังก้าวหน้าก้าวตาไป บ่แม่นธรรมดา ทุเรียนอยู่เทิงต้นยังแพงขนาดนี้ เฮ็ดจั่งใดเอา บ่ได้กินนำเพิ่นดอกเฮา คันเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะ อ้าว ผู้ใดสิตามของน้องนับเงินมาแล้วเด้นี่ วางไว้ให้แล้ว แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของน้องนับเงิน บัดนี้สิถามก่อนเด้อ ได้นำเพิ่นบ่ มีผู้ใดได้นำเพิ่นบ่ ลาวสามัคคีเพิ่นเข้าดีดี ของน้องนับเงิน ลาวพัฒนานี่ เป็นจั่งใดหื้อ เพิ่นหัวกะ อันประวัติกะว่าสิบ่ให้เบิ่งหลายพ่อแม่พี่น้องคะ ประวัติกะว่าสิบ่ให้เบิ่งหลาย งวดก่อนหน้านั้นเพิ่นกะเข้าอยู่ได้นี่เด้ เข้าทั้งอุบล อุดร ขอนแก่น มาหมดตัวนี่ ของน้องนับเงิน มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับ หมานนำเพิ่นบ่ หมานนำเพิ่นบ่ คอมเมนต์มาเด้อ ให้กำลังใจน้องนับเงินคนสวยเนาะ รวยทรัพย์ อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องค่ะ ผู้ใดสิตาม ว่าจะเป็นงวดที่2ไหมน้องนับเงิน นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาในงวดวันที่4วันศุกร์นะคะ ลงให้ก่อน1วัน2กับ9 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี2 2 3 2 4 2 5 2 6รูดที่2เน้นที่2 2ตัวเน้นไปที่2 3 2 6เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้องนับเงินเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณน้องนับเงินที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆ7เซียนดังลงให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ7เซียนดังลงให้แล้ว ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เห็นคลิปก็เข้าไปติดตามชมได้เนาะลงของดารามาดามแล้วก็ของเลขมิติมาชอเชดไส้แล้วก็เลขเด่นประจำวันที่ของเพิ่นเข้าไปเนาะอ่ะต่อไปเป็นของแมวน้อยนำโชคที่มาดามให้เบิ่งของเพิ่น2งวดติดๆ2งวดติดๆแล้วยังไม่หลุด ยังบ่หลุดมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับแมวน้อยนำโชคมีผู้ใดนำเพิ่นได้2งวดติด แล้วเพิ่นก็ฝากตังมาให้คุณยายเนาะคุณแม่เนาะคุณแม่ที่คนดีมีน้ำใจฝากมาให้เพิ่นอ่ะมื้อนี้ผู้ใดสิไปกับแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งในงวดวันที่4ลงให้ก่อน1วัน9กับ5 2ตัว4หาง95 96 45 42โอ้ย95 96 56 52เบิ้ลจะเป็น9บ่มีเบิ้ลตัวนี้ลืม ตัวกันค่ะตัวกัน92 90 3ตัว2หาง095 096 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่95 96 56เน้น3หาง3ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชค แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของออเซรีเนาะค่ะเนาะของออเซรีถือว่ายังไม่หลุดหมดก่อนของเพิ่นเขาเพิ่งออเซรีเพราะว่าของออเซรีเดินดีเด้อค่ะ เดินดีเด้อนั่นของเพิ่นเขาเด้65 6556ของออเซรีแล้วก็ยังไม่หลุดค่ะ2ยังไม่เห็นแต่งวดนี้เพิ่นให้ตัววิ่งตัวรูดแค่เม็ดเดียวหางเดียวพ่อแม่พี่น้องแขนๆจังสี่ในแม่ออเซรีเนาะจัดไปขั้น3ตัวนี้มันเป็นเบิ่งยากๆเอาของอเสรีให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งในงวดวันที่ 4ผู้ใดใดกับเพิ่นบ่เนาะงวดก่อนเนาะพอสิตามกะหลุดเนาะ FC ว่าบ่ก็เมื่อยเนาะจักสิตามไผบางท่านบางคนก็ตามไผดีมาดามเพิ่นว่าอ้าวสิบอกว่าตามผู้ใดล่ะคันบ่บอกตามมาดาม <laughs> ก็ต้องบอกตามเจ้าของก่อนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสิว่าจังใดเนาะโอ้ยก็เว้าหยอกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาชอบของผู้ใดตามของผู้นั้นเบิ่งตัวเลขแนวทางแล้วก็เอาไปฝันแล้วก็เอาไปเทียบกับเลขเจ้าของสิ่งที่เจ้าของมักเนาะของวอเสรีให้มารูด6เม็ดเดียว2ตัว6หาง36 46 56 67 68 66บนเน้นให้จักหางเด้อพ่อแม่พี่น้องรูดหมดเลยอ่ะจัดไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านกราบขอบคุญขอบคุณอเสรีที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของอันลงให้แล้วบ่ได้ลงให้อีกเด้อค่ะเด้ออันร่วมเซียนดังเนาะอันพยายามเบิ่งเด้ออันหาของผู้ใดบ่เห็นเพราะว่าอันมันเพิ่นหลายท่านนะพ่อแม่พี่น้องเมื่อหวยออกสะแท้ก็สิสรุปให้อีกชุด 2-3 ชุดพุ่นน่ะของอส่งเป็นจังไดอส่งเจ้าของอส่งโอ้ยโทษโทษขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องของอส่งกับเขาแล้วหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเข้าแล้วหลุดค่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่วันนี้วันใหม่อส่งให้มาหลุดกับพ่อแม่นหลุดแบบกระจุยได้พ่อแม่พี่น้องหลุดตัวอันตัวหลุดยังมาให้เห็นได้6 6ยังมาให้เห็นมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ถือว่ายังไม่หลุดว่าสิว่าสันดอกไปว่าของเพิ่นหลุดเนาะ2ตัวมาตัวก็หรูแล้วเนาะอส่งให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งในงวดวันศุกร์ที่จะถึงนะคะวันที่4 4กับ8ตัววิ่งตัวรูด2ตัว6หาง46 47 48 82 87 89เบิ้ลจะเป็น44 88 3ตัว3หาง382เอา3จากมาตรใส่พาดเจ้าก็ได้เนาะคุณมาดามอันตะเลกบ่เข้ากับบ่แห้งแล้วเนาะเจ้าเนาะ <laughs> ตะเลกบ่เข้ากับบ่แห้งแล้วเจ้าก็ยังเว้าผิดเว้าถูกอยู่อันนี้ล่ะของแท้พ่อแม่พี่น้องค่ะ3ตัว2หาง982 482 4ตัว1หาง6 4 8 2 2ตัวเน้นไป3หางเน้นไปที่4 6 8 4 4 6 4 8 2แล้วก็82อ้าวมาเว้าบ่คล่องแท้46ค่ะ46พ่อแม่พี่น้องตัวเน้นตัวจอเพิ่น46 48 82 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว482แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วไปต่อเป็นของใครอ่ะกราบขอบบุญขอบคุณออทรง ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆและก็กราบขอบคุณ FC เด้อค่ะที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เมื่อวานนี้เนาะที่มาดามไปทำบุญหาคุณแม่กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเลขก็ซ้ำบ่เข้าซะเนาะไปเฮ็ดบุญให้คุณแม่ก็ได้น่าจะเลขเข้าสิได้เฮกันแบบสนั่นหวั่นไหวเนี่ยเนาะเมื่อวานนี้ลงผิดลงถูก FC ก็เข้าไปหากันวุ่นวายว่าแต่บอกเพิ่นโทรมาก็ว่าลงแล้วลงแล้ววัดเข้าไปเบิ่งกราบขอโทษขออภัยเด้อคุณพี่ที่โทรมาเนาะเสียงผู้หญิงนะคะที่บอกว่ามาดามลงแล้วลงแล้วไปเบิ่งแล้วเป็นคลิปเก่าพ่อแม่พี่น้องหน้าปกใหม่ ไตเติ้ลใหม่แต่ว่าในตัวเนื้อเรื่องเป็นอันเก่าเลยได้ลงให้ใหม่ กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ อ่ะ มื้อนี้สิพยายามมื้อนี้บ่วุ่นวายแล้วมื้อวานนี้สิเป็นมีงานมีการกะ อิมาลุกคุกขุนเนี่ยจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ของน้องดาดาถือว่ายังไม่หลุดนะก้าวยังมาให้เห็นเนาะก้าวยังมาให้เห็นดาดาพารวยคนสวยในซอยเป็นจังใดเข้าจักงวดแล้วเจ้า เข้าจักงวดแล้วคุณดาดานี่งวด7887เนาะของเพิ่นวันที่27เข้าอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง30บ่ผ่าน แล้วก็วันที่2เข้าไปตัววิ่งตัวรวดถือว่าผ่าน คันกลับหัวกับเข้าเป๊ะแล้วพ่อแม่พี่น้องมีผู้ใดกลับบ่น้อ มีผู้ใดกลับหัวบ่น้อมื้อนี้สิกลับบ่นี่หัว6เป็น8 8โอ้6เป็น9นี่ คันกลับไปก็สิเป็น6เอ้ยเป็น9 7ซั่นเด้นี่เนาะอ่ะกลับในเด้อพ่อแม่พี่น้องกลับหัวไว้ ดาดาพารวยให้มารวดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งในงวดวันที่4ตัววิ่งตัวรูด6กับ7 2ตัว2หางไปกลับเป็น4หางพ่อแม่พี่น้องกลับให้แล้วเรียบร้อย ไอ้แค่2หางแข็งๆ6กับ7 7กับ6เนาะตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง6 7 7 6 5 4 4 5 3ตัวเม็ดเดียวหางเดียว5 6 7 4ตัว4 5 6 7แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดาดาพารวย คนสวยในซอยเนาะอ่ะวงกลมให้ตัดตัวเน้นตัวเจาะตัวรูดบ่แม่นพี่น้องตัวรูดที่ ตัวเด่นเนาะ อ่ะกราบขอบคุณขอบคุณน้องดาดาพารวยคนสวย ในซอย ผู้ใดอยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นกระทั่ง Facebook เพิ่นเล่นเลี้ยวอยู่พ่อแม่พี่น้อง เจตาโอ้ย ดาดามารวยเพิ่นว่าอันผู้ใดอยากเห็น หน้าเห็นตาเพิ่น เอาไปติดตามเพิ่น มาดามก็ให้กำลังใจหมดซุคนพ่อแม่พี่น้องเนาะไผก็นู่นนี่นั่นเอา ก่อนสิไปเบิ่งของแม่มารวยเบิ่งของอปอยเป็ดหนุ่มข้าบอยก่อน เป็นจังไดหนุ่มข้าบอย เจ้ากับข่อยคือสิจับมือกันไปเครื่องล่ำแท้มื้อนี้เจ้าว่าจังใดนี่ เจ้าสิไปบ่นี่หรือเจ้าสิอยู่ สิแต่ไปตรวจตาอยู่ทางรอไส้แดนกัมพูชาพุ่นบ่เจ้า มาไปทางพี่มาดามว่าอยู่ ค่ายากติเอาหกเพิ่นเข้าอยู่ตัวนี้ <laughs> หกเพิ่นเข้าอยู่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่หลุดเด้นี่อุ้ยแปลว่าของเพิ่นหลุดเสยเนาะ สร้างเปลี่ยนบ่คุณมาดามเจ้านะบ่ผิดบ่แม่นมาดามขอโทษขออภัยเด้อออกปล่อยเป็ดเด้อ จังใดก็ได้กราบขอโทษขออภัยนะคะ มาสร้างเป็นบ่เจ้า งวดก่อนของเพิ่นเข้าเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ของอปอยเป็ด นั่นของเพิ่นเข้าเด้นี่5665นี่ แล้วงวดนี้ยังไม่หลุดอ้าวผู้ใดเป็นสายขยันไปนำอปอยเป็ดบ่นี่ สิไปทางใดสิมาทางใดชอบบ่ที่ของเพิ่นนี่งามอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอปอยเป็ดอปอยเป็ดให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งในงวดวันที่4วันศุกร์ที่จะถึง9กับ0 2ตัว4หาง9 9 4 9 6 3 4 3 3 4 0 3เนาะค่ะเนาะ9 4 9 6 3 4 0 3 3ตัว3หาง3 9 6 0 9 6 4 0 3 2ตัวเน้นไป3หาง เน้นไปที่9 4 3 4 0 3 3ตัวเน้นไป2หาง3 9 6 0 9 6แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแม่มารวย ของแม่มารวย ของแม่มารวยบ่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ แม่มารวยให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง วันที่4เนาะค่ะเนาะ9กับ6 2ตัว10หาง2ตัว10หางเพื่อนเน้นให้แค่2หางเด้อค่ะเด้ออ่ะจัดไปพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดเนาะ2ตัว10หางจะมี9 8 9 1 9 7 9 3 9 4 6 8 6 1 6 7 6 3 6 4เน้นที่9รูดที่9เน้นไป2หางแค่9 8 9 7เน้นให้2หางพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณแม่มารวย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆไปต่อเป็นของ หลวงพี่แขกหลวงพี่แขกเพิ่นบ่ได้ให้มาน้องวัดวังหันเนาะมื้อนี้มือใหม่เอาใหม่เลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วันใหม่เอาใหม่เลย หลวงพี่แขกให้มารูดลาวพัฒนาในวันที่ 4เนาะที่จะถึง 2 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 23 21 27 20 3 ตัว 3 หาง 172 072 372 4 ตัว 1 หาง 1372เด้อค่ะ อ่ะหยุดไปสงักนิดนึงบางหันเพื่อนพี่นะอ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ